สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคม YouTube Facebook นะคะแล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะวันนี้จิ๊บมีไอเทมดีๆนะคะ,ะแนะน,นั่นก็คือหวีทำคาร้อนนะคะที่จะหวีผมของเราเนี่ยที่สามารถที่จะหยิกแล้วก็ฟูมากๆนะคะให้ตรงได้ดีเลยนะคะหวีอันนี้นะคะจิ๊บหลเพื่อนจิ๊บเนี่ยได้สั่งเข้ามาขายเองนะคะสั่งเข้ามาไม่เยอะหรอกค่ะคือสั่งเข้ามาลองขายเล่นๆเพราะว่าในส่วนตัวเนี่ยได้ลองใช้เพื่อนเอามาให้ลองแล้วก็รู้สึกว่าเออชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็เพื่อนบอกว่าจริงๆเนี่ยอันนี้นะคะเป็น ของแบรนดเนี้ยของแท้แน่นอนนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยหวีอันนี้เนี่ยมันคือหวีที่ผลิตจากประเทศจีนนะคะแล้วก็ถูกไปวางจำหน่ายอยู่ที่ประเทศไต้หวันนะคะแล้วก็ในเมืองจีนเนี่ยก็ได้มีการผลิตหวีแบบเนี้ย ออกมาขายหลายๆเกรดนะคะซึ่งก็มีตั้งแต่ราคาถูกอะไรเงี้ยแต่จริงๆหนูเนี่ยอันนี้เนประเทศจีนก็ไม่ได้แพงมากไม่ได้แพงถึงระดับหลายพันบาทอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่นะคะก็คือไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้ถูกมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ยแบบสอ0สามรอยอะไรเงี้ยก็ไม่มีนะคะแล้วก็อันนี้นะคะ จิ๊บก็ได้ลองใช้แล้วมันโอเคมากๆเลยคือผมฟูๆอะคะ่ะอย่างวันไหนที่แบบรีบๆเนี่ยแล้วแบบหวีเนี่ยคือมันตรงเลยนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาลองให้ดูแล้วก็ใช้ง่ายมากๆสะดวกมากๆนะคะตรงนี้จะมีทั้งหมดสามปุ่มนะคะแล้วก็เราก็กดตรงนี้ค่ะไวมันก็จะเปิดนะคะแล้วก็สามารถปรับระดับความร้อนได้เลยนะคะมันก็ได้ได้ถึงสองร้อยองศาเลยนะคะแต่วันนี้จิ๊บจะใช้ สองเลยก็ได้นะคะแล้วก็ตรงปุ่มมัดสาต,ตรงนี้เวลามันแตะหนังศีรษะนะคะก็ไม่ทําให้แบบเอ่อร้อนหัวนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเขาถูกของถ้าเป็นของจริงนะคะตรงนี้เนี่ยจะถูกออกแบบมาเพื่อนวดหนังศีรษะไปในตัวนะคะคือจะทําให้เราเนี่ยเวลา ยเข้านี่ตรงเนี้มันจะมีไออุ่นออกมาใช่ไหมคะมันก็จะทําให้แบบนวดศีษะไปในตัวแล้วก็ผ่อนคลายศีรษะด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจิ๊บจะมาทาให้ดูว่ามันง่ายขนาดไหนอันนี้จิ๊บลงทุนแบบว่าม้วนผมมาเลยนะคะจิ๊บเนี่ยเป็นคนที่ทําผมไม่ค่อยเป็นนะคะถ้าเกิดอะไรที่จิ๊บบอกว่าทําง่ายเนี่ยมันต้องง่ายมากๆนะคะ เนี่ยมันก็แค่หวีลงมาอย่างนี้นะคะถ้าผมเราที่หยิกๆอยู่เนี่ยมันก็จะตรงขึ้นนะคะอันนี้มันยังไม่ค่อยร้อน <c oughs> คือจริงๆเนี่ยต้องทิ้งไว้แป๊บนึงก่อนนะคะให้มันได้ทําความร้อนก่อนจิบชอบมากอันนี้เนี่ยเหมาะแก่การแบบพกพาไปไหนมาไหนมากเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้สะดวกเข้าร้านเสริมสวยตลอดถูกไหมคะมันก็ทําให้เราง่ายมากแล้วก็ ลองใช้กับคนที่ผมหยิกมากมากนะคะก็คือหวีตรงเดเลยเนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่าตรงมากๆาแล้วก็ถ้าเราอยากให้มันงอใช่ไหมคะแล้วก็ม้วนหวีเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะงอแล้วก็กลายเป็นผู้หญิงผมมีวารุ่มนะคะคือถ้าเกิดแบบเป็นคนผมเส้นเล็กเหมือนจิ๊บอย่างเงี้ยเราไม่อยากหวีให้มันแบบแห้ไอ้ไม่อยากให้มันแฟบนะคะพยายามหวีออกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งได้นะคะคลิปนี้ห้ามคนอื่นเอาไปใช้นะคะแล้วก็ห้ามเอาไปใช้ด้วยค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่ามันก็จะพองอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นกลายเป็นผมมีวอลลุ่มได้ด้วยนะคะข้างนี้เองค่ะเห็นไหมว่าข้างนี้ก็จะหยิกๆแต่ข้างเนี้ยก็กลายเป็นผมพองแล้วถ้าเกิดทําเสร็จทั้งหัวนะคะมันก็จะกลายเป็นผมมีวอลลุ่มอย่างนี้เลย ต่อให้เราทำผมไม่เป็นแบบซิปนะคะเราก็จะสามารถทำผมได้ค่ะเห็นไหมว่ากลายเป็นผมมีวอลลุ่มนะคะคนผมน้อยผมเส้นเล็กผมเส้นบางผมฟีบนะคะบอกได้เลยว่าอันนี้เอาอยู่มากๆเดี๋ยวซิปจะลองทำทั้งหัวนะคะ ถ่ายไปนานมากนะคะแล้วจิ๊บก็ลืมอัดค่ะคือตรงเนี้ยค่ะถ้าเกิดแบบเราอยากให้มันแบบว่าฟูขึ้นนะคะก็เอาหวีสอดเข้าไปค่ะแล้วก็หวียกนะคะพยายามยกขึ้นอย่างงี้นะคะแล้วก็หวีลงมันจะฟูขึ้นนะคะเห็นไหมคะมันจะฟูขึ้นอย่างงี้นะ,ค,ะคืออันเนี้ยสำหรับคนที่ทําผมไม่เป็นแบบจิ๊บอะ ก็ควรจะซื้อติดบ้านไว้นะคะเพราะว่าราคาเนี่ยถูกมากนะคะเพียง950บาทเท่านั้นนะคะพร้อมส่ง EMS นะคะแล้วก็มีประกันให้ถึง6เดือนนะคะแล้วก็แกะไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดเครื่องไม่ติดเนี่ยก็ส่งมาเปลี่ยนได้เลยนะคะไม่ไม่มีการส่งไปซ่อมคะ่ะเปลี่ยนเครื่องใหม่ทันทีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยเครื่องพังเนี่ยก็คือเอ่อเกิน1เดือนเนี่ยเราเครื่องพัง ก็เอไม่ใช่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะแล้วถ้าเครื่องพังเนี่ยก็คือส่งซ่อมให้นะคะแต่ถ้าเกิดเปิดไม่ติดในช่วงหนึ่งอาทิตย์แรกนะคะยินดีเปิดเครื่องใหม่ให้เลยค่ะร้อนไหมค่ะเนี่ยค่ะก็จะเห็นเลยว่าแล้วตัวนี้นะคะถ้าเป็นของที่ผลิตภายใต้แบรนด์นี้จริงๆนะคะแล้วก็เป็นของที่ส่งไปขายที่อไต้หวันจริงๆนะคะเวลาทําไปแล้วเนี่ยผมจะเงามากๆนะคะเพราะว่าเขาเคลือบสารอะไรตัวหนึ่งก็ไม่รู้จิบเรียกไม่เป็นนะคะ ไม่ได้ศึกษาดีมากนะคะแต่ว่าก็ทามันจะทําให้ผมเงาแล้วก็ผมไม่เสียด้ค่ะสํหรับคนที่ทําผมไม่เป็นนะคะก็แนะนําเลยเพราะว่าซิปเนี่ยเป็นคนที่ทําผมไม่เป็นแต่มีเครื่องทําผมเยอะมากเพราะว่าลเวลาใครลงอะไรแล้วบอกว่ามันทําง่ายอะ่ะก็อยากจะซื้อหมดนะคะเพราะว่า <c oughs> ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่อยากประหยัดเงินกับร้านเสริมสวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายก็ทําไม่เป็นนะคะนี่นะคะคือผลงานของเจ้านี้นะคะก็ทําให้ผมเนี่ยดูมีวอลลุ่มสวยได้แล้วนะคะเห็นไหมคะว่าจากที่ผมหยิกๆนะคะก็สามารถตรงได้เมื่อกี้จิ๊กดหยุดวิดีโอไว้แต่จิ๊มไม่รู้จิ๊ก็นั่งหวีผมไปเรื่อยปรากฏว่าจิ๊ดลืมกดนะคะ เห็นไหมคะว่าผมเราเนี่ยสามารถที่จะมีวอลลุ่มได้ง่ายๆแล้วก็เรียบตรงเงาได้ด้วยนะคะแล้วพร้อมปุ่มเนี่ยสามารถที่จะรูดหนัง หนังศีรษะของเราไปเนี่ยแล้วก็เป็นการม a s s a g e ไปในตัวนะคะเพื่อให้ผ่อนคลายไปด้วยนะคะเพราะว่าจะมีไอร้อนๆเนี่ยเข้ามาที่หนังศีรษะเพื่อเป็นการนวดหนังศีรษะลงไปด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยเลิศมากๆเลยนะคะถ้าไม่เลิศเนี่ยก็จะไม่มา,มาบอกเด็ดขาดเลยนะคะแล้วก็จิ๊บเนี่ยเอาของคุณภาพสูงมากนะคะเป็นของแท้ที่ผลิตส่งประเทศไต้หวันเลยนะคะ